สวัสดีครับผมหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยจบที่สาธิตจุฬาได้เรียนต่อคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาปริญญาโทที่สหรัฐอเมริกา Boston College กลับมาเป็นสสห้าสมัยครับที่จังหวัดเชียงใหม่มีโอกาสไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังวันนี้ทำหน้าที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยฝากพรรคเพื่อไทยนะครับเบอร์เก้าครับ ปกติมีเวลาว่างก็พาครอบครัวมาเที่ยวครับอย่างทรงวาดเนี่ยเป็นพื้นที่หนึ่งที่พาครอบครัวมาแล้วมีกิจกรรมครบทั้งคาเฟ่น่ารักน่ารักทั้งร้านอาหารที่อร่อยจริงๆเป็นคนกินอาหารทุกประเภทนะครับแต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คืออาหารไทยซึ่งอาหารไทยเนี่ยมีเอกลักษณ์จุดนี้เนี่ยเป็นจุดขายของซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยซึ่งวันนี้อาหารไทยดังไกลไปทั่วโลกแล้วก็มีมุมสวยๆไว้ให้ครอบครัวได้ถ่ายรูปร่วมกันเต็มไปหมดเป็นการตอบโจทย์สังคมแบบใหม่นะครับจริงๆนี่แหละครับคือซอฟต์พาวเวอร์ที่เราค้นหาคือการค้นหาศักยภาพที่มันแฝงอยู่ของแต่ละชุมชนเราจะเอาศักยภาพของท่านมาสร้างเป็นเม็ดเงินสร้างเป็นมูลค่าเพื่อนำเงินเข้าสู่ชุมชนสร้างเศรษฐกิจไทยให้เจริญเติบโตครับ กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่นะครับเป็นเมืองที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วเรามีภาคการท่องเที่ยวที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดเรามีเมืองที่มีศูนย์กลางทางการเงินศูนย์กลางทางการค้าที่สร้างเม็ดเงินมากมายให้กับคนกรุงเทพเราต้องการสร้างกรุงเทพที่เป็นเมืองที่อยู่ได้สำหรับประชาชนคนที่อยู่ในเมืองต้องมีความสุขและมีความปลอดภัยจริงๆการท่องเที่ยวเนี่ยคือประสบการณ์นะครับการไปที่ไหนก็ตามไปเยี่ยมชมสถานที่ของเขาการไปได้เห็นบ้านเมืองการไปได้เห็นความเจริญและความแตกต่างเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวไม่ใช่เพียงแค่การถ่ายรูปแน่นอนครับแต่คือการหล่อเลี้ยงชีวิตเป็นการหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของทุกชุมชนทั่วประเทศ อยากจะชวนคนรุ่นใหม่นะครับให้มาเปิดหูเปิดตามาเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างพื้นที่นี้นะครับเพราะการมาในพื้นที่อย่างนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็นถึงโอกาสและศักยภาพที่มันซ่อนอยู่และเราอาจจะสามารถค้นพบศักยภาพในตัวเองนำออกมาเป็นจุดที่จะขายสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของเราก็ได้ครับ ออกมาเฮ้อะมีแต่ของดี